กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่อง แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเลย ตอนนี้เขากำลังสิไปหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง กำลังย่าง <coughs> แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังไม่ทันได้แหย่จักอันดอก <laughs>
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องตอนนี้กำลัง
แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นมาสวน
บ่แม่นทงหยังเด้อพี่น้องบ่แม่นทงเงินทองคำทงโทรศัพท์
แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นมาสวนสนีพี่น้องเอ้ย
ใช่
อันนี้ก็มีน้ำมีกระปุก ซื่อๆพี่น้อง ไปเลย บ่อนเขาไปก็ไม่ใหญ่จืดไปแหละพี่น้องเขาสิไปทางนี้ คือเขาไปก็ไม่ใหญ่จืดเขาก็ไปทางนี้แหละพี่น้อง ไปหาแหย่พอได้ก้อยพี่น้องเอ้ย พอได้ก้อยไข่มดแดง <coughs> เฮ้อ <laughs> ร้านในดอนหน้านะ อันนี้ฮะกันสิไป ฮะ อ้าวฝนตกปล่อยๆว่าสัน ฮะกะวิทบ้านกับฝนตกพี่น้องเอ๋ย พอดีไปกับสายฝน ป้าน้องเราคือเลิกแท้นี่ โอ้ไพ่มาคุ้นดินอยู่นั่นนี่ กำลังย่าง ใกล้สวัสดอนหมดแดงแล้วพี่น้องเอ๋ย ป้าพี่น้อง แม่น้องแกบุ้มแย่แล้วมีแต่ไข่บ่เฮ้ย
ไข่
แต่คือบ่เห็นไข่
คนสีผ่านนั่นแหละมันหล่น
เอ อ นี่นะนี่นะพี่น้อง ป้าพ้นกระตกปล่อยๆบัน
คนแย่ไปแล้วรอบหนึ่ง
แย่ไปแล้ว เขาเจ้าก็แย่ล้ำไปล้ำมาแหล้ว เอา นี่นะแถวดอนนี่แม่น้องอเนยแก้มบุ๋ม เอาเพิ่นไปปีนหัวพี่น้อง เพิ่นไปปีนหัวทั้งผู้ เฮามันอยู่ทั้งพี่ นี่ เฮาสิบ่เข้าหัวนะนี่นะ แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังแง่พี่น้อง จักสิได้เท่าไรแหละยังบ่ได้เทจักเทื่อ <coughs> ตัวพี่น้อง หั่งคืออยู่สูงแท้น่ะ
เอายากเว้ย
อู้ ป้าห้างลายอีหลีพี่น้องเขาอยู่สูงอีหลีหรอ มันบ่ลงมาต่ำเลยเนาะ
โอ้ยมันชอบเลย
มันหูว่าคนสิแย่มัน
โอ้ยจะเป็นไปเลย
ป้าดที่โธ่
ป้าลูกเบิ่งดู
พี่น้อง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 โอ้
สวยหลายพี่น้อง เอาทำไมไว้
เนี่ยคือดีด ริมทางมันจะมีเหรอ หึ น้องเขาก็สิแนมโอ้กัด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  กัดกี่แห่พ่อม ใต้บันนี้ใต้บันนี้ กัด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 คอกัดคอ ฮะ หมดแดงกัดคอพี่น้องเอ้ย เก็บผักกระโดนกับมันงามแห้ง ไปกินเมี่ยงเบิร์ดเคยกินบ่เฮ้ยเมี่ยงเฮ้ย เคยกินบ่ กินเมี่ยงนี่กินบ่ พี่น้อง เขาสิเก็บผัก เก็บผักกระโดน งามแต่พี่น้องเอ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ มันแดงกัดคอ ห้างห้างว่าสันพี่น้อง นี่นะนี่ห้างนี่ฮะนะ ข้างข้างต้นเห็นบ่ เห็นบ่ห้างนะเห็นบ่ ถามแม่น้องอันเนยแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องว่าเห็นห้างบ่นี่นี่นี่
ไปทางไหน
นี่
มันไข่ปลายไปนะปั๊บ
โอ้ยเต็งว่าบ่แม่นแค่ป้าดอกนักปัน บ่ สมหุ่มกัดคอสนีเทเด ตอนนี้กำลังย่างถ่าเพิ่นอยู่หนทางพี่น้องเอ้ย เขาไปนำบ่ได้ดอก หมดมันแหล่นหลู่มาใส่ป้าโต ไผ่หุ่มสมงามแท้ ไผ่หุ่มงามงามพี่น้อง เฮ้ย ผู้แม่น้องแก้มบุ๋มก็จะอยู่ทางพุ่นละพี่น้องเลยเฮาอยู่ทางนี้เนาะเฮามาถาเพิ่นอยู่ทางนี้ ป้าแต่พี่น้องต่อแบบนี้เนี่ยจังหน่อยก็เฮ็ดออกแล้วนี่พี่น้อง ต่อแบบนี้นะ ผู้อันนี้แกงติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย เป็นแกงไผ่แกงมัน อันนี้แกงแง่ค่ะบดแดง ยังบ่ได้เทจักเถื่อเลย <laughs> พายกระตาเป่าไปจะไปตีจักจั่น นี่นะเขาเจ้าแย่อยู่แท่นี่ <laughs> เขาเจ้าแย่เว้ยเลย ลงไปค่ะ เขาเจ้าแย่เบิดแล้ว บ่เทิงว่าซะพี่น้องเอ้ย แย่ห้างได้กับบ่เทิงเลยสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> แย่ แย่ตัวได้กับบ่เทิงว่าซะพี่น้อง ไผหุ้มงามๆเฮ้ยทั้งหัวต้นน่ะ หากมันสูงโพดเนาะ ไว้อีหลียังวะ กะแถวนี้แล้วจังมาสวนนี่น่ะ
โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้กำลังเทพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเก็บเอาแม่เฮ้ยแม่เป้งมันน่ะ
เป็นนี้บ่เนาะ
แล่นไปแล้วเอาแม่ เอาแม่ ฮะ แม่เป้งหมูแดง
มันใครกับพุกบ่ทันได้แล้วเลย
ไข่กระปุกไข่กระปุกเอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ย
เก็บแม่เป้งพี่น้อง เขาเสียดาย
เป้งมัน แม่น้องเก็บมุมมาเมื่อนี่ก็มาหาเวียกใส่ตัวเองอีน้อ หาใหญ่ไข่หมูแดงพี่น้องเอ้ย
แหกหมูแดงอีกคือเก่า
เฮา บ่ได้มาซื่อๆเด้อพี่น้อง เห็นทางใดมีก็ไปเนาะ
ได้ลายเติบพี่น้อง ติดแล้วไปแย่ก่อน
หากระเทเถื่อหนึ่งพี่น้อง หากระเทเถื่อหนึ่ง ก็ได้3-4เถื่อนะเฮ้ยเนาะ
อืม
หาหกมือโฮมกันก็ยามเนาะ ตัวอยากสมบ่สะ ตัวอยากบ่ <laughs> ถามกันก่อนนะพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นแม่น้องแก้มบุ๋มสิมาสู่ สนี่ไปอีกมื้ออื่นนี่ แถวใดมีเฮาไปเบิดเนาะเฮ้ย
แม่น อันนี้ไปได้ตลอดนะพี่น้อง อันนี้บ่ค่อยอยู่เฮือนคันอยู่กับไปเย็บผ้า
แมน
คันบ่อยู่กับไปหาแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ
ทางเดียวนั่นแหละมีเป้งอะเนาะ
แม่น
ไปกับอีแม่ก็แบบนี้บ่
แบบนี้แหละกับอีแม่กะ ไปสองคนกับอีแม่ ไปหาแหย่
เพียง
แต่มีแต่ถือแม่ใหญ่แล้วบ่ให้แหย่
แม่ใหญ่แล้วแห่งปวดแล้วกันว่าเนาะ
แหย่เองเนาะ พี่น้อง ไข่มดแดง แม่ใหญ่กับแม่น้องแก้มบุ๋ม ก็ได้หลายเติบพี่น้องเลย นี่ นี่ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังแหย่อยู่พี่น้อง สินี่นั่งถ่าเพิ่นอยู่พี่ นั่งถ่าซิมไปนำพี่น้อง แล้วกัดลิ้น กัดลิ้นสนี่ไปนำ นี่พี่น้อง จักเพิ่นได้บ่ได้ มีได้อยู่บ่เฮ้ย สิเทอยู่บ่ คันได้หลายจังหน่อยละเทเลยเด้อ อีกจักสองสามห้างเพิ่นน่ะ นี่นะ ตัวเห็นแล้วนี่ ง่าจิกน้อยนี่ ตัวเห็นแล้ว นี่นะ ต่ำๆ นี่ได้ มันห่างแล้วบ่ ผู้พ่อใหญ่จ้อยก็ยืนคุยอยู่ผู้พี่น้อง ผู้ยืนคุยวาบๆ อยู่ นี่มันกัด สมว่ามาห้าง มาหม่างห้างเพิ่นพี่น้องนะ เพิ่นก็กัดดีดี เฮากินแม่เป้งมันดอกพี่น้อง เฮาบ่ได้กินไข่ตึงมัน แม่เป้งมันก็มันแซ่บคือกัน คลิปนี้เฮาก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี